Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series เตรียมเปิดตัวในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปีหน้า คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับราคาเดิม แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยราวๆ สามหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน The Eric นะครับสำนักงานข่าวในเกาหลีใต้เนี่ยรายงานว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series จะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ โดยอีเวนต์จะจัดขึ้นนะครับที่เมืองซานโซเล่นะครับซานโฮเซอ่าอ่านผิดอ่านถูกนะ ในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาครับและจะมีการเปิด Pre-order Galaxy เอส ยี่สิบสี่ เอส ยี่สิบสี่ Plus เอส ยี่สิบสี่ Ultra ในช่วงวันที่ สิบแปด มกราคม หรือ สิบเก้า มกราคมตามโซนฝั่งเอเชียนะครับ โดยผู้ที่ Pre-order เนี่ยจะได้รับตัวเครื่องระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มกราคม และจะเริ่มวางจำหน่ายเป็นทางการนะครับ ในวันที่ สามสิบ มกราคมเป็นต้นไปครับ ที่ผ่านมา Samsung มักจะมีงานอีเวนต์ Unpack นะครับในกรุงนิวยอร์กหรือในเกาหลีใต้ แต่ครั้งนี้เนี่ยกลับเลือกที่จะใช้สถานที่จัดงานนะครับที่แคลิฟอร์เนีย หรือที่เป็นที่เปิดตัวสำนักงานใหญ่ของ Apple เรียกได้ว่าครั้งนี้นะครับเป็นการเปิดตัวถึงบ้านคู่แข่งเลยก็ว่าได้ ขณะนี้นะครับยังไม่มีการเปิดเผยถึง Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Series แต่อย่างใด คาดการณ์ว่าราคาเนี่ยจะประมาณ Galaxy เอส ยี่สิบสาม ถ้าเทียบราคาแล้วก็คือ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ยน่าจะประมาณ สามหมื่นเก้าร้อย เอส ยี่สิบสี่ Plus สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เอส ยี่สิบสี่ Ultra สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ จากข้อมูลล่าสุดนะครับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ เอส ยี่สิบสี่ Plus จะใช้ชิปเซ็ตเป็น Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ พร้อมกับฟังก์ชัน เอ ไอ อัจฉริยะ ส่วนรุ่นท็อปอย่าง Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra จะมาพร้อมกับ Snapdragon แปด Gen สาม นะครับสำหรับ Galaxy ปรับแต่งเป็นพิเศษนะครับ โดยมาพร้อมกับชุดกล้องหลัง สี่ ตัวด้วยกันนะครับ เลนส์หลัก สองร้อย ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้าน Telephoto สิบสอง ล้าน Optical Zoom สาม เอ็กซ์ และ Telephoto อีกหนึ่งตัวนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Optical Zoom ห้า เท่านะครับ มีความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซลด้วยนะครับ ก็ถือว่ามาครบเครื่องครบครัน และมีข่าวว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับกรอบใหม่นะครับ ไทเทเนียมด้วย เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ เร็วๆนี้เนี่ยคงมีข่าวหลุดออกมาเพิ่มเติมแน่นอน เดี๋ยวมาอัปเดตกัน สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย